ชอบฟังเสียงหญิง พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญาณตัวว่า เป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาไม่เสพเมถุนธรรมกับด้วยมาตุคาม ไม่ยินดีการลูบทา การขัดสี การอาบ การนวดฟันที่ได้รับจากมาตุคาม ไม่ยินดีในการพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพยอกกับด้วยมาตุคาม ทั้งไม่ยินดีในการสบตาด้วยตากับมาตุคามก็จริงแล แต่ว่าเขายังชอบฟังเสียงของมาตุคาม ที่หัวเราะอยู่ก็ดี พูดจาก็ดี ขับร้องอยู่ก็ดี ร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ตาม นอกกำแพงก็ตาม เขาปลาบปลื้มยินดีด้วยการทำเช่นนั้นจากมาตุคาม พราหมณ์ นี่แลคือความขาด ความทะลุ ความด่าง ความพลอยของพรหมจรรย์ พราหมณ์ เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมไม่พ้นจากความเกิด ความแก่และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังไม่พ้นจากทุกข์ได้